The Arika Style person.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ ก็กลับมาพบกับกี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะกี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การตรวจโควิดนะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนนะคะ ก็กี้นะคะฉีดโมเดอร์นานะคะกี้อยู่ที่เยอรมันนะคะกี้ได้ฉีดของโมเดอร์นาแล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่ากี้ได้โพสต์รูปไปเนาะในเพจของกี้นะคะ The Arika Style ก็มีพี่ๆน้องๆหลายท่านนะคะ พิมพ์เข้ามาถามมากมายเลยว่าฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้าง ผลข้างเคียงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะมาทำคลิปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ รับประโยชน์กันไปมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ แบบบางคนยังไม่ได้ฉีด ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจฟังประสบการณ์ของกี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีเรื่องอยากจะมาพูดด้วยนิดหน่อยนะคะ กับความเห็นส่วนตัวนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ติดตามดูได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อวันที่ 22 นะคะ เดือน 6 นะคะ กี้ได้ตรวจโควิดครั้งแรก จากประสบการณ์แล้วค่ะ กี้เนี่ยเป็นคนที่กลัวมากเลยแบบ เฮ้ย ทำไมดูกลัว เพราะว่ากี้ดูทั้งคลิปฝรั่งเองนะคะ คลิปคนไทยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไปตรวจโควิดกัน คือแบบ โอ้โห อย่างแรกอยากจะพูดเลยคือแบบเขาบอกว่า เอ้ย เจ็บนะ เจ็บ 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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่กี้ดูแล้วคือเขาทำผิดนะคะ คือการนั่งตรวจบนรถแล้วไม่เงยหน้านั่นคือเป็นอะไรที่ผิดนะคะ แล้วแบบการทำองศาหน้าที่ผิดก็คือทำให้เราเจ็บเพราะมันจะไปชนเพดานตรงนี้เนาะ มันก็ทำให้เกิดอาการเจ็บได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย นะคะ กี้ก็ดูของฝรั่งดู โอ้โห ดูมาก เพราะกี้ก็แบบ nervous นะ ก็คือกลัว ก็คือตื่นเต้นด้วย ก็เลยต้องแบบดูเยอะนะคะ การนะคะ ใครอยากจะไปตรวจโควิดนะคะ ก็ คือเงยหน้าขึ้น เพื่อให้หลอดอะค่ะ มันทิ่มเข้าไปได้เนาะ จนจะได้ไม่แบบไปชนผนังแบบ ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างเงี้ยคือมันจะชน เราต้องเงยหน้า แล้วก็กั้นหายใจสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ ก็ คือทำแบบนั้นคือจะไม่เจ็บ เห็นแล้วเขานั่งในตรวจในรถ เงยหน้าไม่ถูกต้อง ยืนตรวจกันไม่ถูก ก็คือเจ็บ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ ตรวจโควิดแล้วแบบมีน้ำตาไหลนิดนึงเนี่ยคือโอเค ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ ตรวจที่เยอรมันนะคะ เขาก็จะมีซุ้มเนาะ จะมีซุ้มอยู่ตามทั่วไปอย่างเช่นแบบตามที่แบบลานจอดรถใหญ่ๆ ตามอย่างสถานที่ที่คนสามารถไปซื้อของอย่างเช่นอะ ไม่ได้โฆษณาให้เนาะแบบอย่างเช่นแบบลานจอดรถแบบบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยลานจอดรถตลาดนัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นที่แบบนั้นที่เขาจะไปตั้งซุ้มกันนะคะ ก็ ไปได้เลยนะคะ ก็แค่บัตรประชาชนไปได้เลย แล้วก็ รอรับผลภายใน 15 นาที รวดเร็วทันใจนะคะ ก็ได้กระดาษมาเรียบร้อยนะคะ สามารถใช้ในการเดินทางได้ แล้วก็บางที่ก็จะเป็นแบบเป็นรถบัสใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นไปตรวจข้างบน ขึ้นข้างหน้าออกข้างหลัง 15 นาทีก็เสร็จนะคะ ก็ ไม่เสียราคาจ่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เยอรมัน
วันนี้เรามาตรวจโควิดนะ เป็นครั้งแรกเลย รู้สึกว่าตอนแรกกลัวมาก แต่ได้ทำแล้วเรียบร้อย แต่แล้วว่าไม่เจ็บเลยนะ ที่นี่ตรวจฟรีนะ รอผลได้เลย ก็แป๊บเดียวเอง ดีใจมากๆเลย
ก็อย่างที่เมืองไทยที่กี้ดูเนี่ย โรงพยาบาลรัฐนะคะ 3,000 4,000 5,000 แล้วก็ โรงพยาบาลรัฐอีกที่หนึ่งก็มีแบบ 6,000 เป็นถึง 10,000 บาท คือ แพงมาก แบบตรวจในรถก็คือแบบแพงมาก ที่นี่ก็มีแบบตรวจในรถนะ ก็ ไม่ต้องเสียสตังค์นะคะ kostenlos ก็ แปลกใจมากอะทำไมแบบคนไทยอะคือนึกออกเปล่าคือแบบค่าตรวจแพงมาก แพงแพงแบบแพงมากอะ แพงจริงๆ คือ คนไทยควรจะได้รับสิทธิ์ที่สิทธิ์นี้นึกออกเปล่าคะแล้วแบบกี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วทำไมไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนตรวจ แต่ว่าคือทำไม แพงขนาดนั้นน่ะแพงมากๆ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าบางคนติดเชื้ออะไรเงี้ยถ้าเราแบบไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย ต้องรอผล 4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งคือนานเกินนะคะ คือนานเกินไปนะคะ ดังนั้นเนี่ย เห็นแล้วคือแบบก็ เข้าใจเพื่อนๆที่เมืองไทยเลยอะแบบเพื่อนๆก็ท้อบ่นกันมากๆเรื่องนี้นะคะ ก็ <sighs> อยากให้รัฐบาล ดูแลโกรธอยากให้รัฐบาลนะคะ ดูแลเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆด้วยนะคะ แล้วก็มีคนมาพูดคุยกับกี้นะคะ เมื่อวันก่อนกี้ไปซื้อมาพอดีเพราะว่าอยากลอง อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดตรวจโควิดนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 99 เซนต์เท่านั้นคิดเป็นเงินไทยง่ายๆนะ37 บาท 37 บาทไอ้อันแบบอุปกรณ์อย่างเงี้ยคือเขาจะแจกตามเด็กๆที่โรงเรียนอะเพราะว่าที่นี่โรงเรียนเปิดแล้วเขาก็จะให้เด็กๆอะสามารถตรวจเองได้ด้วย แล้วก็ทุกคนสามารถใช้ตรวจได้ด้วยเนาะป่ะแบบ ใครอยากเสียเงินก็ซื้อชุดตรวจไปตรวจเองที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ รวดเร็วทันใจเห็นผลแล้วก็รับประกัน เพราะว่าเขามีขายตามแบบเนี่ยกี้ซื้อมาจากทูมมันวางอยู่ในกระบะเลยเว้ยแล้วก็หยิบขึ้นมาได้เลยแล้วก็ 99 เซนต์อะไรเงี้ย ไปซื้อดอกไม้พอดีก็เลยแบบซื้อมาด้วยเพราะอยากรู้มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่ 37 บาทอะ แล้วก็ 15 นาทีรู้ผลอะ ดีมาก แต่ทำไมแบบที่เมืองไทยคือดูยิ่งใหญ่มากกี้อยากจะซื้ออย่างเงี้ยแล้วส่งไปมากเลยอะแต่กี้ไม่แน่ใจว่ากี้สามารถทำอย่างนั้นได้ไหม ก็คือ บางคนน่าสงสารจริงๆนะแบบ เป็นแล้วป่วยแล้วยังไม่รู้ตัวก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ยทั้งรอผลด้วยรอเตียงด้วยบางคนเสียชีวิตกี้ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะกี้เห็นแล้วกี้แบบ ไม่น่าเกิดขึ้นกับทุกคนไม่ทุกคนไม่ควรจะสูญเสียอะไรเงี้ยเพราะความล่าช้าเพราะว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะของรัฐบาลนะคะก็ ทุกคนรู้กี้รู้ว่าทุกคนรู้นะคะโอเคก็จากที่การตรวจโควิดไปนะคะผ่านไปได้ด้วยดีคือกี้ไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือเป็นการระคายเคืองนิดหน่อยแบบแค่นี้แล้วแบบเสร็จเลยอะก็คือโอเคมากไม่เจ็บไม่กลัวแล้วนะคะก็อย่าลืมถ้าใครอยากไปตรวจโควิดนะคะก็อย่าลืมเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็กั้นหายใจแป๊บนึงแล้วก็เสร็จนะคะกี้แบบเขาบอกโอเคเชิญเข้าไปนั่งโต๊ะ แล้วก็10 วิคือเสร็จเลยอะปุ๊บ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 เสร็จนะคะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบตรวจฟรีเนาะเขาก็จะมีกระปุกน้องหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็หยอดตังไปในนั้นด้วยให้กำลังใจ กับคุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่ที่นั่นที่ทำงานนะคะก็เป็นประสบการณ์ตรวจโควิดของกี้ครั้งแรกนะคะก็ ประทับใจค่ะ วันที่22นะคะที่กี้ตรวจโควิดไป22เดือน6วันที่23กี้ไปเที่ยวเดนมาร์กมาวันที่24ไปฉีดวัคซีนนะคะก็ก่อนอื่นกันเลยนะคะก็ที่เยอรมันนะคะการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาจะเริ่มฉีดให้ตั้งแต่ คนที่มีคนที่มีอายุก่อนคุณตาคุณยายคุณหมอคุณพยาบาลที่เขาแบบอยู่แถวหน้าที่ต้องแบบสู้กับโรคภัยอะไรเงี้ยเขาจะได้รับสิทธิ์ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นการแบบว่า อันเมนเข้าไปคือการแบบสมัครเข้าไปคือจองแล้วค่อยๆไป
ในเยอรมันนะคะส่วนใหญ่อาจจะได้ฉีดไบโอเทคกันนะคะไบโอเทคเนี่ยก็เป็นกับไฟเซอร์ค่ะเป็นชนิดเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าผลิตที่เยอรมันคือไบโอเทคนะคะแต่ก็เป็นชนิดเดียวกับไฟเซอร์นะคะแล้วก็คุณพ่อกี้เนี่ยฉีดเป็นของไบโอเทคค่ะเพราะว่าที่ทำงานเป็นคนให้ฉีดดังนั้นเขาก็เลยได้แบบนี้ไปคนที่ anmelden ไปนะคะแล้วก็คนที่ ได้ฉีดตั้งแต่แรกๆค่ะยี่ห้อหลักๆก็จะได้เป็นไบโอเทคไฟเซอร์นี่นะคะส่วนของกี้ได้โมเดอร์นาค่ะ
ฉีดแต่ของกี้เนี่ยจะมีเป็นคุณหมอบ้านนะคะคุณหมอบ้านที่คอยดูแลพวกเราอยู่ก็จะมีคุณหมอบ้าน ก็คุณหมอบ้านก็จะลงทะเบียนให้ซึ่งรอตั้งแต่ต้นปี ก็ยังไม่มีวี่แวว ตั้งแต่ต้นปีนะคะก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเขาก็จะแบบค่อยๆฉีดกันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะป้าแต่คือยังไม่ถึงคิวเราแล้วคราวนี้นะคะเขาเปิด วันที่24อ่ะเป็นวันสุดท้ายในการ walk in เข้าไปนะคะก็เขาเปิดแค่4วันนะ walk in เขาฉีดให้คน anmelden ไปก่อนคนที่แบบ walk in เข้าไปอ่ะกี้ก็แบบว่าไม่รอแล้วคุณพ่อบอกคุณพ่อมาตอนเช้าเอากระดาษมาให้ว่าใส่พิมพ์ชื่อเรียบร้อยกรอกทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บ สามารถไปได้อยากลองไหมอะไรเงี้ยกี้ก็เลยแบบโอเค ลองเดี๋ยวจะลองไปเสี่ยงดวงดูไปเดินดูคิดว่าคนจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย สรุปไปถึงปุ๊บไปกับคุณแม่ ที่นั่นนะคะก็ มีคนยืนรออยู่แล้วอะประมาณแบบ20คนได้อะไรเงี้ยประมาณแบบ20คนอะตีซะ20คนนะคะกี้กับคุณแม่ก็ไประหว่างที่รอนะคะกี้ก็มีเอกสารเรียบร้อยแล้วกี้ก็ยื่นไป2ชุดว่า วันนี้เขาฉีดของอะไรเนี่ยกี้ไม่รู้คุณพ่อก็เตรียมมาให้2แบบอะไรเงี้ยก็มีแบบว่ามีแบบอะไรนะเอสตราเซเนกาที่อะไรเงี้ยกับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า BioNTech Pfizer แล้วก็เป็นโมเดอร์นาเลยค่ะก็เขาก็มาถามกี้แล้วกี้ก็เลยถามเขาว่าขอโทษนะคะวันนี้ ฉีดของอะไรหรอ เขาก็บอกว่าโอเคที่นี่ตอนนี้ฉีดเป็นโมเดอร์นากี้แบบโอ้ดีใจมากเลยเป็นโมเดอร์นาก็ฉีดตอนนั้นนะคะก็ ระหว่างที่รอนะคะระหว่างที่กี้รอคิวเนี่ยคุณพ่อก็โทรมาว่าให้ถามว่าฉีดอะไรโมเดอร์นาคุณพ่อก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเป็นโมเดอร์นาให้คุณแม่ฉีดได้นะคะ ฟังเพราะว่าคุณแม่กี้ค่ะเคยเกิด เส้นเลือดในสมองแตกนะคะคือการผ่าตัดมาเมื่อ 2-3 ปีก่อนแต่ว่าการกลับมานั่นคือถ้ากลับมาอย่างปกติคือว่าคือแบบร่างกายแข็งแรงทุกอย่างร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างอย่างเงี้ยแต่คุณหมอบ้านบอกว่าห้ามฉีดของเอสตราเซเนกาตัดยี่ห้ออื่นได้หมดก็วันนั้นก็เลยโชคดีก็เลยบอกว่าขอกระดาษเพิ่มหน่อยกรอกให้คุณแม่นะคะการทำตอนนั้นนะคะ ก็คือว่าเจ้าหน้าที่ให้กระดาษมาแผ่น2แผ่นเขาก็ถามชื่อที่อยู่อาการแล้วก็ให้เซ็นจบ ยืนรอฉีดได้เลยคือเป็นการ walk in ไปแบบไม่ยุ่งยากอะไรเลยสรุปว่าคุณแม่กับกี้ได้ฉีดพร้อมกัน ก็รอคิวอยู่มาสักครึ่งชั่วโมงนะค่อยๆค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอไปถึงปุ๊บด่านแรกที่เจอนะคะก็จะเป็น เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเคยฉีดหรือยังอะไรเงี้ยกรอกประวัตินิดหน่อยก็แค่ยื่นบัตรประชาชนก็กรอกประวัตินิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ได้พาสปอร์ตมาแล้วเป็นพาสปอร์ตวัคซีนแล้วเขาก็เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอีก5อาทิตย์นะคะมาฉีดที่นี่นะคะมาเวลานี้นะคะเป็นเข็มที่2นะคะอีก5อาทิตย์ แล้วค่ะพอได้กระดาษปุ๊บเราก็จะไปนั่งรอในห้องนะเป็นห้องโล่งๆแบบเป็นห้องแบบนักบอลอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะสนามในร่มใช่ห้องนักบอลสนามในร่ม ก็จะมีคนนั่งรอห่างๆกันอยู่ประมาณสัก20คนได้เนาะตีเป็นตัวเลขกลมๆ20คนได้นะคะก็จะมีคุณหมอ ผู้ชายก็เดินเข้ามา ก็จะมาบอกว่าโอเคมันจะวันนี้นะครับเราจะมาฉีดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ อาการนะครับจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หลังฉีดนะครับเราต้องนั่งรอนะครับนู่นนี่นั่นค่ะจบ คุณหมอก็ไปรอที่อีกห้องหนึ่งพวกเราก็เดินต่อแถวกันไปเพราะกี้เนี่ยกับคุณแม่เป็นคนสุดท้าย แล้วมันเพราะว่าคุณหมอเขาตัดพักไงเขาก็เลยเดินเดินมาปุ๊บตัดที่เราพัก อีกคนต่อไปคิวที่เหลืออยู่เขาก็ต้องรอเพราะว่าให้คุณหมอพักทานข้าวก่อนเราก็เป็นคิวเรา เราก็เดินไปต่อแถวเราคนสุดท้ายเลยเราไม่สนใจเรารู้ว่าเราได้ฉีดแล้วสบายแล้วก็พวกเขาจะไปก่อน1 2 3แย่งคิวกันข้างหน้าเลยตรงหน้าประตูอะไรเงี้ยโอเคจบ พอเสร็จปุ๊บก็จะมีในห้องนั้นเป็น1ห้องแล้วก็จะมีซุ้ม1ซุ้ม2ซุ้ม1คือคุณหมอท่านที่มาพูดนะคะเขาก็จะมาถามประวัติส่วนตัวเลยว่าโอเคนะคุณทำ คุณมีกังวลอะไรไหมโรคประจำตัวยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามถามถามก็ในตอนที่ไปฉีดก็จะมีทั้งคนท้องมีคนแก่มีคนไม่แก่มีวัยรุ่นมีคนอ้วนมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลากหลายผสมกันไปเพราะว่ากี้รู้สึกว่ากี้ชอบนะกี้อยากรู้ว่าเอ้ยถ้าคนผอมคนเด็กคนอ้วนคนผอมอะไรเงี้ยคนท้องน่ะจะมีอาการหรือเปล่าคือเราอยากรู้แล้วรู้สึกดีมันมีความหลากหลายเกิดขึ้น พอถึงคิวกี้กับคุณแม่ค่ะก็กี้เข้าไปปุ๊บป้าเรียกป้าแล้วกันเนาะคุณป้าเขาก็บอกให้กี้ให้คุณแม่มาด้วยเพราะว่าเราเป็น2คนสุดท้ายพอดีก็เลยเข้าไปในห้องคุณหมอแบบโซนคุณหมอพร้อมกันก็ถามกันว่ามีคำถามไหมกี้ถามคุณหมอแค่ว่ากี้ชอบดื่มกาแฟอยากดื่มโคลามีพวกคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถดื่มได้ไหมคุณหมอบอกว่า คาเฟอีนนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสามารถดื่มได้ปกตินะคะแต่ก็แค่ไม่สามารถที่จะ อย่าเพิ่งทำอะไรหนักๆหลังจากที่ฉีดเท่านั้นนะคะก็คุณแม่ก็บอกของคุณแม่ว่าคุณแม่นะเส้นเลือดสมองแตกนะนู่นนี่นั่นอะไรคุณหมอก็ตะลึงมากเลยว่า เคยผ่าสมองมาเส้นเลือดสมองแตกแต่แบบไม่เป็นอะไรเลยดูปกติมากอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็แบบอึ้งไปเลย กับของคุณแม่อะไรเงี้ยก็เขาก็ถามเขาว่า กินยาอะไรอยู่อะไรกินยาความดันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของเขานะ เขาคุยกันกี้ออกมาแล้ว ก็คือเสร็จพอออกจากโซนคุณหมอใช่ไหมคะ ก็เป็นคิวฉีดแล้วงานนี้กี้เป็นคนที่ไม่กลัวเข็มนะคะกี้เป็นคนที่ไม่กลัวเข็มทุกคนก็รู้นะคะก็ กี้ถามเขาว่าขอถ่ายวิดีโอได้ไหมกี้อยากถ่ายวิดีโอให้กับเพื่อนๆดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้เลยอัดวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะก็ ฉีดปุ๊บแล้วก็ไปนั่งรออีกโซนหนึ่งนะคะก็ระหว่างนั่งรอค่ะก็15นาทีเนาะ ระหว่างนั่งรอนั้นมีคนไปสูบบุหรี่ พอฉีดเสร็จแล้วก็ไปสูบบุหรี่ ก็ทำได้ บางคนก็ทานอาหารอะไรเงี้ยก็ทำได้นะคะก็รอ15นาทีระหว่างที่รอนะคะก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะก็จะมีรถ Krankenwagen ใหญ่ๆอ่ะ รถพยาบาลคันโตเพื่อแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะก็สามารถดูแลรองรับช่วยเหลือส่งทันถ้าเกิดว่ามีอาการแพ้ ก็สรุปแล้วนะคะ15นาทีผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณลุงคนนั้นเขาก็เดินมาโอเคอาริคา กับคุณแม่เสร็จแล้วกลับบ้านได้ปกติเสร็จจบ ง่ายมากๆนะคะอาการตอนนั้นคือไม่รู้สึกอะไรเลยไม่เลยสักอย่างหนึ่ง วันต่อมานะคะอาการหลังฉีดเนี่ยมีการตึงที่แขน ประมาณสัก 50-60% ที่กี้รู้สึกตึงๆที่กล้ามเนื้อมันรู้สึกตรงนั้นแบบ มันขัดแขนออกไม่ถูกเพราะเขาฉีดตรงกล้ามเนื้อเนาะ วันนั้นประมาณสัก 50-60% วันต่อมาลดเหลือแค่ 10% ก็แบบขยับได้มากขึ้นพอวันต่อมาก็หายแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยไม่มีอาการอะไรไม่มีรู้สึกไม่มีอะไรเลยไม่มีไข้ไม่ปวดหัวไม่อะไรเลยไม่เลยไม่เลยค่ะตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ2อาทิตย์แล้วนะคะก็เดี๋ยวรอไปฉีดเข็มที่2อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอว่าไปฉีดเข็มที่2นะคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอมาให้ดูเพื่อนๆพิมพ์มาบอกกี้ได้นะคะ ก็ฉีดวัคซีนก็ walk in ไปไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็สิ่งที่กี้จะบอกคือว่า <sighs> เห็นเมืองไทยนะคะหลายคนเนี่ยคือแบบอยากฉีดวัคซีนแต่วัคซีนที่รัฐบาลนะมีให้อะคืออันตรายกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกันอันกี้เข้าใจ เพราะว่าเราต้องฉีดไวรัสเข้าไปในตัวเราเนาะ เชื้อโรคเข้าไปในตัวเรา แล้วกี้เข้าใจตรงนั้น แล้วอยากให้ทุกคนได้ฉีดของดีๆ เพราะว่ากี้ยังมีคุณยายอยู่ที่เมืองไทย มีคุณป้าอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ มี จะบอกไงอ่ะ ก็มีทีมงานอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็เพื่อนๆคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากทุกคนก็แบบบ่นกลัว ทุกคนอยากฉีดโมเดอร์นาทุกคนอยากฉีดไฟเซอร์ แต่ว่ามันไม่สามารถฉีดได้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบถูกบังคับอ่ะ เข้าใจปะ แล้วแบบ ต้องเสียตังค์อ่ะ ลองคิดดูนะทุกคน มันเข็มหนึ่งอ่ะ 1,800 1,900 2,000อะไรใช่ไหม แล้วบางครอบครัวมีลูกกี่คนอ่ะ เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดว่าแบบ2เข็มปาไปสัก 3,000 4,000 ลองคูณดูดิ มีลูก5คน ครอบครัวมี5คน ครอบครัวมี10อ่ะ ก็คือหลายหมื่นบาทมาก แล้วในยุคตอนนี้ถ้าโควิด บางคนตกงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ เฮ้ย มันควรจะเข้าถึงฟรีป่ะวะ กี้ยังไม่เคยเห็นประเทศไหนต้องจ่ายเงินเลยอะ ที่กี้ไปเที่ยวเดนมาร์กมาทุกคนถอดหน้ากากแล้ว ทุกคนก็คือฉีดฟรี ไม่ต้องเสียตังค์ แต่เมืองไทยแบบวัคซีนดีๆต้องเสียตังค์ คือมันไม่ถูกต้อง คือมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง ทุกคนมีสิทธิ์เลือก ทุกคน ควรได้รับสิ่งดีๆ รัฐบาลควรเปิดโอกาสมากกว่านี้ค่ะ คืออยากให้เห็นถึงชีวิตของคนนะมีค่ามากกว่าการแบบ ของท่าน ก็เลยอยากกี้ภาวนา อยากให้เมืองไทยมีวัคซีนดีๆเข้าไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะต้องเสียตังค์เราก็ต้องยอมเพื่อให้คนที่เรารัก คนในครอบครัวของเรานั้นแบบได้เลือกในสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดโดยการเลือกของตัวเอง แล้วกี้ก็เข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะแบบ ดีๆด้วยอะค่ะ กี้เข้าใจตรงนั้นด้วย ก็อยากให้กำลังใจนะคะ ก็ ไม่รู้สิ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ เราจะต้อง สู้นะคะ กี้พยายามตามข่าวอยู่ตลอดทั้งการเมืองไทย วัคซีน การป่วยไข้ของเนี่ยค่ะ ก็ตามอยู่เสมอ กี้ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสดีๆ ได้ฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อชีวิตของเราได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ใส่หน้ากากล้างมือกันเหมือนเดิมก่อนเนาะ ช่วยตัวเองก่อน เราต้องรอด อย่าให้มีโควิดเข้ามาใกล้เราค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บาย มา